สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับข่าวถอดรหัสครับ เมื่อเราพูดถึงประเทศกัมพูชา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ชื่อของสมเด็จฮุนเซน และตระกูลของเขาคือศูนย์กลางของอำนาจที่แท้จริง แต่หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่า เครือข่ายอำนาจและอิทธิพลของตระกูลนี้แผ่ขยายไปกว้างใหญ่และลึกซึ้งขนาดไหน วันนี้เราจะมาถอดรหัสอาณาจักรฮุนเซนกันครับอาจารย์รัฐ จากข้อมูลล่าสุดที่เราได้เห็นกันมา ทั้งภาพคฤหาสน์สุดอลังการ ไปจนถึงบทบาทของลูกๆแต่ละคน มันสะท้อนภาพอะไรของประเทศกัมพูชาในปัจจุบันครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของครอบครัวการเมืองธรรมดาค่ะ แต่มันคือการสร้างจักรวรรดิทางธุรกิจและการเมือง political business empire ที่สมบูรณ์แบบ ทุกภาคส่วนที่สำคัญของประเทศ ตั้งแต่ความมั่นคง สื่อสารมวลชน ไปจนถึงโทรคมนาคม ล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของลูกๆทั้ง 5 คนของสมเด็จฮุนเซนอย่างเบ็ดเสร็จค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ภาพที่น่าจะสร้างความตกตะลึงให้ผู้ชมมากที่สุดก่อนเลยครับ คือภาพคฤหาสน์หลังใหม่ของสมเด็จฮุนเซน
ใช่ค่ะ จากข้อมูลระบุว่าคฤหาสน์หลังนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดกันดาร มีมูลค่าสูงถึง 4,000 ล้านบาท ซึ่งภาพที่เผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นถึงความหรูหราและกว้างขวางมาก ทั้งการมีสระว่ายน้ำทั้งในร่มและกลางแจ้ง ไปจนถึงการที่ต้องใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าในการเดินทางภายในบริเวณบ้าน
และยังมีเรื่องไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่น่าสนใจอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ ทั้งการมีโทรศัพท์มือถือ 5 เครื่องไว้ข้างเตียง หรือการดื่มน้ำแร่ฟิจิ ซึ่งเป็นน้ำแร่ราคาแพง ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่หรูหรา และอำนาจที่อยู่เหนือคนธรรมดาทั่วไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ
มาเจาะลึกถึงบทบาทของทายาทแต่ละคนกันบ้างครับ ว่าใครคุมอะไรกันบ้าง
นี่คือหัวใจของโครงสร้างอำนาจเลยค่ะ ลูกๆทั้ง 5 คนถูกวางตัวให้คุมตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่สำคัญทั้งหมด คนโต ฮุนมาเนต ถูกวางตัวเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน คุมอำนาจบริหารสูงสุดของประเทศ ลูกสาวคนโต ฮุนมานา ได้รับฉายาเจ้าแม่สื่อแห่งกัมพูชา เพราะคุมกิจการสื่อกว่า 20 แห่ง ทำให้สามารถกำหนดทิศทางข่าวสารในประเทศได้
ลูกชายคนที่ 3 ฮุนมานิต รับผิดชอบงานด้านข่าวกรองและความมั่นคงในกระทรวงกลาโหม คุมกำลังส่วนสำคัญ ลูกชายคนที่ 4 ฮุนมานี เป็นผู้นำขบวนการเยาวชนสายชาตินิยม ที่มีสมาชิกนับล้านคน และถูกวางตัวเป็นนายกคนต่อไป ลูกสาวคนเล็ก ฮุนมาลี มีบทบาทสำคัญในระบบโทรคมนาคม และธุรกิจขนาดใหญ่ของประเทศ จะเห็นได้ว่านี่คือการวางเครือข่ายอำนาจที่ครอบคลุมทั้งการเมือง การทหาร เศรษฐกิจ และมวลชนไว้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
นอกจากเรื่องอำนาจแล้ว ยังมีประเด็นเรื่องราวในอดีตที่ถูกขุดคุยขึ้นมาพูดถึงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการกล่าวถึงข่าวลือในอดีต เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสมเด็จฮุนเซน กับหญิงสาวอีก2คน คือดาราสาวพิสิทธิ์พีลิกา และนักร้องลูกทุ่งทูตซุนนิก ซึ่งทั้งคู่จบชีวิตลงด้วยการถูกลอบยิงอย่างน่าเศร้า แม้เป็นเรื่องในอดีต แต่ก็มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาเสมอ เมื่อมีการพูดถึงชีวิตส่วนตัวของเขา แล้วภาพลักษณ์ในโลกปัจจุบันล่ะครับ
น่าสนใจมากค่ะ มีการเปิดเผยว่าข้อมูลของสมเด็จฮุนเซนในวิกิพีเดีย ถูกมือดีเข้าไปแก้ไขจาก Khmerable politician เป็น Scambodian politician เพื่อเชื่อมโยงและเสียดสีกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าในสายตาของชาวโลกบางส่วน ภาพลักษณ์ของเขากับปัญหานี้เป็นสิ่งที่แยกกันไม่ขาดค่ะ
เมื่อเราถอดรหัสทั้งหมดแล้ว จะเห็นได้ว่านี่ไม่ใช่แค่ครอบครัวนักการเมือง แต่เป็นเครือข่ายอำนาจที่ฝังรากลึก และคุมทุกองคาพยพของประเทศกัมพูชาไว้อย่างเบ็ดเสร็จ
ถูกต้องค่ะ การทำความเข้าใจโครงสร้างอำนาจของตระกูลฮุนเซน คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจการตัดสินใจทางการเมือง และทิศทางของประเทศกัมพูชาได้ในทุกมิติ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะ
ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าการที่อำนาจกระจุกตัวอยู่กับครอบครัวเพียงครอบครัวเดียวเช่นนี้ จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อการพัฒนาประเทศในระยะยาวมากกว่ากัน ร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์ได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ และถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกถึงเบื้องหลังเกมอำนาจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องข่าวถอดรหัสของเราครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ